สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวงานติดตั้งชุดประตูท้ายไฟฟ้านะครับ Toyota Camry 2025 นะครับ นี่ติดตั้งเสร็จแล้วสั่งเปิดด้วยรีโมทนะครับ สั่งปิดด้วยรีโมทนะครับ สามารถเปิดที่มือเปิดเดิมนะครับ กดนะครับเปิด ดูอุปกรณ์ที่เราใส่เพิ่มนะครับ เป็นโช้คนะครับ อยู่ด้านในซ้ายขวาเลยนะครับ กดดูดบนนะครับ เบ้าสวิตช์ท้ายนี้สั่งกดปิดได้นะครับ คันนี้ได้ออปชั่นเสริมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะครับ สั่งเตะเปิดได้นะครับ แล้วก็สั่งเตะปิดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสวิตช์ด้านหน้านะครับ สวิตช์ด้านหน้านะครับ ใช้ตัวเดิมของรถนะครับ กดมันก็เปิดนะครับ สั่งกดปิดใช้ด้านหน้าได้เลยนะครับ มาเทสระบบเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับ เมื่อมีคนอะไรยืนอยู่ด้านหลังก็ ก็จะเด้งกลับนะครับ สนใจติดต่อได้ครับ 092-6154545 084-654-6561 ช่างวัฒน์นะครับ บริการให้ถึงบ้าน ขอบคุณครับ